เอาโทรศัพท์ออกมาอีกอะ
ก็ต้องดูก่อน มีหนึ่งสิวทุกคน
ต้องดูความหล่อมีหนึ่งสิว
ครับ อือฮึนี่ดู
สิวมันขึ้นนะ
ใช่
ไปโรงเรียน
ครับ
ไป ระวังโทรศัพท์จะหล่นหยองเลย
ใช่ ทำมา
โอ้ ตัดหญ้าปะ ไปฮะดา ทุกคนเดี๋ยวจะทำ Fish and Chip ให้หนุ่มๆเนาะนี่ปลา สะเด็ดน้ำไว้จ้ะทุกคน นี่เป็นแป้งทอดกรอบจ้ะ กินง่ายๆแล้วกันวันนี้ คุณป้าป๋าไปทำงานแล้วนะทุกคน ไปทำงานต่างเมือง ก็จะไปนอนพักโรงแรม แล้วก็ไข่จ้ะ โอ้ย ไข่หนึ่งฟอง ผงปรุงรส หน่อย แล้วก็ เหมือนกันจ้ะ ผงปรุงรสของฝรั่ง พริกไทยป่น น้ำเปล่า น้ำเย็น ไม่ต้องปรุงรสเยอะค่ะแค่นี้แหละ เอาแค่ให้เกาะตัวปลาแค่นั้น อันนี้ทำ3ชิ้นจ้ะทุกคน คนละชิ้น เราก็จะเอาไปชุบกับเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอดแค่นั้น Fish and Chip ของเราก็จะมีเฟรนช์ฟรายมีผักสลัดแค่นั้นนะทุกคนง่ายๆวันนี้ อ่ะหมักไว้แค่นี้ก่อนจ้ะทุกคนนี่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาทอดปลากันจ้าทุกคน อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังเนาะ ปลาที่หมักไว้จ้ะทุกคน มีชิ้นใหญ่อยู่ชิ้นหนึ่ง
โอ้ย
โอเคเอา2ชิ้นก่อนทุกคนมีทั้งหมด3ชิ้นเอาไปทอดก่อนจ้ะ
ว้าว
ได้แล้วทุกคน กรอบสีสวยนี่ ไปไหนย้อง ตรงนี้จ้ะทุกคน
นี่ ตัวหนึ่งอีกทุกคน
เดี๋ยวเอานี้ลงอีกจ้า
ครับ
ตามมาหยอง <laughs> จ้าทุกคน คิดว่ามันกรอบอยู่เด้ล่ะ <laughs> ปลาทอดเรา
อือฮึ
ส่วนทางนี้ทุกคนก็มีฟรายเนาะเฟรนช์ฟราย
บาย
ผักสดทางนี้จ้า
อือฮึ
มี
ผักกาดแก้วแตงข้าวโพดแล้วก็หัวหอมแดง
ใช่มี dressing ด้วย
ครับ
แล้วก็นี่เป็นซอสไข่กับ กระเทียม
ครับ
สำเร็จรูปจ้ะแบบนี้เด้อ
สำเร็จรูป
แบบนี้ทุกคน
ใช่
โอเค
จะใช้จาน
ใส่จานก่อน หอมแม่แล้วกันเนาะ แม่ชอบกิน ใส่หอมด้วย ใส่ข้าวโพดด้วย ใส่ทุกอย่างเลย หนุ่มๆจะกินเฟรนช์ฟรายจ้ะ ประมาณนี้ก่อน
Det ser så bra ut.
Ja, vet inte. นี่ทุกคน
โอ้ มันแล่นลงถ้วย
ครับเป็นงี้
แค่นี้ก่อน เอ้ย ฮ้อน
ฮ้อนอีหลี
แมทเอาจานมาใส่ลูก เดี๋ยวเอาไปตั้งโต๊ะครับ
นี่ จิ้มฟรายทุกคน
กินกับปลาด้วย
กินกับปลาก็อร่อย
Ja, det kommer vara jättegott.
โอ้ของแมทธิวเอาเลยแม่ ว้าว ว้าว
แค่นี้ก่อน
นี่ทุกคน ครับมันต้องเอาลง
อุ้ย
นี่ของแม่ แล้วก็นี่ของน้อง แล้วก็ยังไม่เอา
รู้กัน
นี่
เสร็จแล้วจ้าทุกคน ง่ายๆ Fish and chips ทุกคน
Fish and chips ง่ายๆ Det räcker. Han vill alltid ha jättemycket.
Ja, men liten till.
Nej.
Jo.
เพราะว่าจะใส่น้ำแข็งด้วย
เอาวางวางลูกวาง ไม่ใช่ของแม่ครับ อันนั้นของน้องครับ อันนี้ของน้อง
ใช่อีลี่
แม่ก็ต้องเอาของแม่ครับ
ฮัลโหล
ของแม่มีหอม
Ja.
คืออเล็กมั่วไง
มั่ว
มื้อค่ำจ้าทุกคน
Oh.
ทักทายกัน
Hello everyone.
Hello.
เอาเลยกินเลย
Ja.
มื้อค่ำวันนี้จ้ะ
Fisk.
Ja, jag tänkte också det.
Wow.
ตอนหมักไม่ได้ชิมรสเด้อใส่อะไรก็ใส่เลยเมื่อเช้านี้ โอ้โหมันกรอบ
Mm.
Mm.
คริสปี้
Ich mag das auch. Mhm. Okej, vad nu?
Spisa.
Pommes?
Pommes? Jag har redan ätit pommes.
Pommes.
Pommes frites.
Mm.
Kan du åpne munnen du? Ta litt luft.
Min.
Sånn, ja. Hvordan smaker fisk?
Gott.
Mm. Så bra.
Mhm.
ถามเพิ่นว่า รสชาติปลาเป็นจั่งใด แซ่บเพิ่นว่า
Har du smakat blodpudding?
Nej, det ser inte gott ut.
วันนี้พ่อไม่อยู่นะทุกคน พ่อไปทำงานเนาะ
Mm. Ja, ingen av oss har smakat blodpudding.
Blodpudding Jeg ikke smaker, men jeg ser det ser ut som
Jag ser inte.
rød ut, og så det ser ut som salt ut, og så det ser ut
Ja.
Det ser inte gott ut.
som
Det är allt jag kommer säga.
ทุกคนโรงเรียนเขามี พูดภาษาไปด้วยแล้วก็ แปลไปด้วยนะโรงเรียนเขามีอาหารมื้อเที่ยงเป็นเลือดพุดดิ้งอ่ะทุกคนเลือดพุดดิ้งอ่ะแต่ว่ามันสุกแล้วนะทุกคน
ครับ
Hvordan smaker
Men jag kan smaka.
อเล็กบ่กล้ากินจ้ะเพราะว่าเป็นเลือดเป็นเครื่องในอหย่างเสียอเล็กบ่กินอยู่แล้วแมทธิวก็บ่กินจ้ะ แต่เราก็เห็นในร้านซูเปอร์ต่างๆเราก็ไม่กล้าซื้อกินเหมือนกันเราก็ มันไม่เหมือนเลือดไก่เลือดหมูบ้านเราอ่ะทุกคน Jeg skal smake fisk nå.
Mhm.
Hvordan?
Gott.
<laughs> Godt. โอเค
Sås.
Uten sås. ทุกคนข่อยสิซิม อร่อย อร่อยใช้ได้เลย แป้งกรอบดี
Ja.
กับซอสหน่อย So godt.
Ja.
Det var kallt på morgonen.
Ja.
Mm.
Och vad sa jag?
Vad sa hon?
Begynner nu och har jacka på sig.
Men så kallt var det inte.
Jo.
Det var kallt om händerna.
Jo. Handske?
Ja.
Har du det?
Ja.
Mhm.
Det fortsatt kan det kan komma, det fortsatt.
Jag hade ikke det.
Ingen kan hjälpa.
Jag hade ikke det, og det var kallt.
Och så du har tid. Och så du inte stoppa och komma förbi igen.
Jeg hadde ikke tid.
Du har tid.
Og du kan smake blodpudding.
Hæ?
Du kan smake blodpudding.
Jeg sier nei.
Hon sa ju redan att hon...
Jaha, jag hörde inte.
Det var det du frågade henne först. Nej.
Ja.
Du frågade om hon hade ätit blodpudding. Och sen förklarade hon varför hon inte hade gjort det.
Mm. Mm. Ja.
ทุกคนได้อะไรกินวันนี้ วันนี้ดีหน่อย กินอาหารนี้ได้หน่อย เมื่อวานแม่ก็กินนิดเดียวเนาะ แม่มาให้แมทธิวทำโยเกิร์ตให้ตอน 2 ทุ่มแล้วเนาะ เมื่อวานเนาะแม่เนาะ
Var det gott?
ปลาสุกไหมอะ
Ja.
สุกนะ
Mm.
Idag har jag också sallad. Spiser mye.
Ja, ikke som igår, mamma. <laughs>
Var det igår?
Jag sa ju det att du ska ta ut.
Ja, var det.
Nej, nej men det går bra.
Ja.
Till vem du säger?
Dig.
Till mig?
Mm. För jag såg och filmade. Du bara satt här.
ก็เมื่อวานแม่บอกว่า มีใครเอาสลัดออกมาเลย
Kommer inte jag ihåg.
มื้ออาหารต้องได้กินสลัดหน่อย
Mhm.
Vet du vad det är, Alex?
Mm. Mm.
Har du
Kjempegodt mat.
หกแบบไหม
Ja.
Ja.
เอ็มดิ
Mm.
เดี๋ยวจริงทุกคน
เป็นชิ้นใหญ่อยู่
ชิ้นใหญ่ เคยถามเพื่อนว่า ฉันหวังว่าพวกเธอจะอิ่ม หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่ แม่ถือบอกชิ้นใหญ่อยู่
ก็มีเฟรนช์ฟรายได้ เฟรนช์ฟราย
เอาเลย
หนึ่งกุ้งหรือเปล่า
1 กิโล แม่บอกว่าอเล็ก บินไม่หมดหรอกสามคน1 กิโลต้องสี่คน พ่ออยู่ด้วยต้องกิน แม่ของแม่มี พ่ออยู่ด้วยต้องกินสี่1 กิโลสี่คน
อืม
อเล็กบอกทำหมดนั่นแหละ อันนี้1 กิโลเหลือตั้งจานเบลอทุกคน
Det tar slut fort.
Nej.
Han sier det. Mamma sier at det tar halv bare. Fordi jeg spiser ikke så mye.
Jumbo fries tar slut fort.
Mm, ja.
De är stora.
Nej, de är inte stora längre. Jumbo fries är inte stor, mamma.
Mm?
Jumbo fries är inte stor.
Man jämför med dem så är de stora.
Nej. Det är lite stor, mamma.
Stor här.
Snart slut, mamma.
Spis.
Mm. Men för barnen har ju
For mye, han kan ikke spise opp.
Ska jag ta resten? Vill du ha mer?
Ja.
Vill du ha det?
Nej men, nej, men lägg den ner bara. Lägg den ner.
แบ่งสมบัติกันเลย ทุกคนจ้าก็อิ่มไปแล้วหนึ่งมื้อเนาะอิ่มไหมอะอิ่มอยู่ เออ นั่นแหละก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าท่านผู้ชม ละนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ้า สบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye.